แล้วตอนนี้น้องก็ร้องเพลงประกอบละครคือของน้ำหม่ำด้วย
ใช่ใช่ร้องสามเพลง
ให้น้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
สักให้สุดใจก็ได้ให้สุดใจก็ได้
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง เห็นเด็กกับโอโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าฮัก
เสียงเพราะมากเลยอ่ะเพราะจริงๆแล้วคือสไตล์เขาแบบ ไม่คิดว่าจะร้องเพลงลูกทุ่ง
เขาร้องได้ทุกแนวนะ
แบบสตริงอ่ะ
สากลก็ได้นะ น้องแก้มน้องแก้ม
น้องแก้ม
นั่งตรงกลางเลย
นั่งตรงนี้จะชอบเขาอีกไหมเนี่ยฟังไอ้ฟอง
อ๋อนี่เขาผมชอบไม่ได้เขามีคนชอบอยู่แล้ว
อันนี้เพลงประกอบในละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วเขาคนเดียวเลยนะ
อ๋อเหรอ
แล้วเป็นแชมป์กี่สมัยนะ
ไม่รู้สิถามก็สิ
ถามน้องเลยแชมป์กี่สมัยแล้ว
103 สมัยค่ะ
ไม่หมดนี่
ใช่ค่ะ
เก่งมากสุดยอดมากเลย ไม่แต่ว่าน้องน่ารักจริง
มือไม่ต้องไปถึง
ไม่อยากเอาหัวมาทำงานเลยจริง
นี่เลย
อ่ะโอเคมา
แก้มมานั่งนี่แก้ม
นั่งนี่นะคะ
นั่งนี่เลยข้างๆเลยครับถามเขาเลย
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะลูก
23 ปี
23 ปีมีใครมาจีบเราเยอะไหม
ไม่ค่อยมีค่ะ
ปกติไปงานไปกับใครคุณแม่คุณแม่ไปไหม
ไปค่ะ
ถามแม่ดิอยากมีลูกเขยเป็นตลกไหม ถามดูเพราะมีตลกวัยรุ่นสมัยนี้เยอะนะแล้วตลกกันเป็นรักครอบครัว เอาจะให้โดนให้ได้เอานะ อันนี้พูดเล่นๆนะสมมติว่า ถ้าพี่ไม่มีเมียอะไรเงี้ยไม่มีเมียเลยเป็นผู้ชายเป็นตลกโสดๆคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็พร้อมเลี้ยงดูทุกอย่าง เอาใจใส่ทุกเรื่อง
ใช้คำว่าเต็มได้ของจริงเลย
ต่อเลยพี่ต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไปเคลียร์คลังอาวุธก่อนป่ะ
อ๋อได้
กล้าเหรอ
พี่เดี๋ยวพี่ไปนั่งตรงนู้นเนี่ยผมจะเผื่อพี่มองหน้าจอด้วย
พอดีผู้ชายนั่งก็ได้
อ่ะไอ้เดี๋ยวเราก่อนเก่งฮะหนูไม่มีอะไรหนูกลับบ้านก่อนได้เลย หนูเซ็นรับตังค์ได้เลยนะพี่สงสารมานั่ง
ปกติจะพูดไปรอที่รถได้ไหมเนี่ยไม่รอที่บ้าน
ลองเล่นสิ
กล้าหรือเปล่า
ก็ไม่ได้กลัวนะ
กล้าหรือเปล่า
รับเชิญของเราก็มีน้องแก้ม มีพี่แจ๊คพี่หม่ำของเราครับหนูอาจจะมีเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ
คุณพันธ์พิธีกรได้ไหมคุณพันธ์
ใช่ครับ
ก็ไปดูกันนะจองบัตรเต็มเลยนี่
ต้องขอโทษผู้ชมทางบ้านนะมันเต็มจริง มันขอของเต็มจริง
ก็ฝากไปดูน้องๆด้วยนะครับผม
ครับ
ช็อต feel
พี่ต้นไงพี่ต้นไง
คือต้นอ่ะ
ช็อตมันช็อตมันช็อตช็อตช็อตมันช็อตมันช็อตช็อตช็อตกดผิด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  ขอบ โพสขอบคุณ
โพสโพสเลยเดี๋ยววันนี้โพสเลย แล้วไปรับเชิญไปร้องกี่เพลง
สองเพลงค่ะ
สองเพลงใช่ไหม
แล้วตอนนี้น้องก็ร้องเพลงประกอบละครเขื่อนของน้ำหม่ำด้วย
ใช่ใช่ร้องสามเพลง